สวัสดีวันอังคารวันนี้ก็ เป็นอีกวันที่ โอ้ <laughs> พี่หมา ตากำลังพูดนี่ตา อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยา เหนื่อยไหม หญิงไม่หญิงหน้าผ่องยังเลยโอ้หญิง ตาอุ้มเอ๊บเอ๊บตาอุ้มเอ๊บ ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังจะยะหญิง อืม ดู ดูเด็กหญิงเด็กหญิง เด็กหญิงโตแล้ว หญิงโตแล้วจะให้อุ้มมาให้ตาอุ้มนี่เหรอ ตาอุ้มเลยหญิงโตแล้วนะ หญิง หญิง เออ ไงเนาะ เนาะเรื่องเธอ ยาย ยายปลาสลิด หญิง ยายปลาสลิด เอา อะไรของเธอไปจากไหน อร่อย อืม อืมอย่าฟังใจกันอย่าฟังใจกันอย่าฟังใจกัน อืม ฟังกัน อย่าฟังใจกัน ยังไง เดี๋ยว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 พี่มาร์คแจ็คสัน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 อ๋อ อย่า อย่าอย่าแจ็คสัน แจ็ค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  มาเวล อืม แม็กกี้แม็กกี้มาตอนนี้แม็กกี้มานี่นี่แม็กกี้มานี่แม็กกี้มาแม็กกี้มานี่ แม็กกี้มานี่แม็กกี้มานี่มาตอนนี้ มาตอนนี้ อืม อืมอืม แม็กกี้รักตาไหมอืม อืมแม็กกี้ มาเวลไงเด้อ ขึ้นมาขึ้นไหวไหม ดูไอ้ตาแม็กกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาร์คนันโชอย่าการนะพี่มาร์ค แม็กกี้แม็กกี้ขึ้นได้ไหม ไงแม็กกี้ จะจะจะมาเวลอย่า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  มาเวล หยุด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  หยุด มานี่ มานี่ มานี่มาหาตานี่มาเร็วเร็วเร็ว ทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็ โชว์พลัง โชว์พลัง โชว์เยอะก็โดนตาดุ นะ ไง อามารายงานทีละตัวโอ้ยยุงอะยุงพวกเธอยุง อามาเวลมาเวลสวัสดีกันทักทายสวัสดี อามาสวัสดีกันอ่ะมีมาเวลมีแม็กกี้มีนาโนะใครใครจะจับมือตา ใครจะจับมือตา มาใครจับมือตา จับมือ เนี่ย พี่มาร์คจับมือโนะเธอไม่เกลียเลยฉัน <laughs> มาใครจับมือ จับมือมือ shake hand shake hand มามาเวล มาเวลมาเนี่ยอ่ะมา มา พวกเธอนี่แบบจ้านง่าวมากมือ มือ มือ มือนะมือ แม็กกี้ขอมือ <laughs> แม็กกี้บอกมือผมอยู่คา เนี่ย อืม อ่ะใครมือทำช่องมือมือเอามือมา มือมือ มืออืมฉันฉลาดที่สุดเนอะวะอืมเอาอ่ะ อ่ะมามา มา <laughs> พวกเธอเนี่ย อะไรจะมาขึ้น จะมาขึ้นตาเนี่ยพี่มาร์คดูดิ ยังไงพี่มาร์ค พี่มาร์ค จะสั่งไงลูก มันมีใคร shake hand ตาเลย อืม ให้น้ำโชค อืมน้ำโชค ไม่กี่วัน อืม โอเคโอเคจ้ะ โอเคโอเค อืมอย่าคอมเมนต์กัน นะหญิง อืม พระแจ็คแจ็คสันทำไมทำหน้าเศร้างั้นนะ ยังไงฮึ ยังไงอืม อืมเป็นไงลูกอืม อืมอืม ยิ้มผมไม่ได้เศร้านะตาผมมาพักเหนื่อยเล่นเหนื่อยอืม อืมแต่ลุงนำโชคนะหยุด หยุด หยุด โนแม็กกี้ อืม หยุด ฟังไหม ฟังไหม อืม ตา อยากกินอะไรไม่รู้ อะไรเนี่ยอะไร อะไรวะอะไรเนี่ย ตอนนั้น เฮ้ย ใคร เนาะ เอ๊ดูดูดูน้ำโชคกันนะเนาะ ตาสั่งแล้วนะตาห้ามเลยนะ ไม่ฟังใช่ไหม ไม้ หญิงไปหาไม้มาหญิงหญิงไปหาไม้มา ไปหาไม้มาให้ตา ไปหยิบไม้มาให้ตา อื ม โน้เธอเนี่ย อืมเมื่อกี้ทำไมหล่อจังเลยหน้าหมูแหลม โน้ ดู ดูหอบเหนื่อยกันเลยนะฮะ ดู โนกับน้ำโชคโชว์พลังนะ โชว์พลังอะไร <laughs> ดูดูแม็กกี้ยิ้มดิอะไรติดปลายจมูกอะแม็กกี้ หญิงหญิงไปไหน หญิงไปไอ้สมุนไพร พี่มาร์ค โน สองตัวยังเล่นกันอยู่ใช่ไหม หยุดเดี๋ยวนี้ ฟังไหม น้ำโชค นานุ หยุด คำสั่งตานี่นะต้องหยุดกันนะ หยุดก็ได้ นอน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  ฟังแล้วทุกคนก็หยุดแล้ว หญิงนี่หาเรื่องนะ เห็นลิลลี่แน่เลย หญิงก่อบอด หญิงเจอจิ้งจกหรือลิลลี่ไม่รู้ พี่มาร์กก็เลยตามมา ใช่เลยทุกคนจิ้งจก จิ้งจกทุกคนเห็นไหม ขนาดตัวมันกลืนกับกำแพงเลยนะหญิงนี่ตาดีมากเลยอ่ะ ตาดีอ่ะดูนะโน้ดินะจ้องดิ ดูทุกคนเห็นไหม จิ้งจก จิ้งจกมองแทบจะไม่รู้เรื่องเลยมันกลืนกับกำแพงมากเลยแต่หญิงนะตาแบบสุดยอดเลยหญิง สายตา พี่ม้าก็เห็นแบบหญิงมองอยู่นะ เอาเรื่องเลยนะพี่ม้า ใครอย่าได้เข้ามาในอาณาจักร อาณาจักรของเขานะไม่ได้นะดู <laughs> พี่ม้า พี่ม้าเอาเรื่องจริงพี่ม้าไม่ยอมนะดู ดู ดูดูหญิงก็นั่งจ้อง หญิง เธอนั่งจ้องเหมือนว่าไอ้จิ้งจกมันจะลงมาเนี่ย อือ นาโนะเขากำลังมาเสริมทัพ เสริมทัพก็เห็นแล้วนาโนะเขาก็เห็นแล้วพี่หญิงพี่หญิงหนูจะจัดการเอง พี่มาก็ <laughs> อะไรอย่ามาจับเขานะเปียกไม่เปียกไหนนาโนะโชว์ แหมโชว์เหมือนว่าเธอจะปีนได้นะโนะ แหมทำเป็นฟอร์ม กินเป็นตะไคร้ดีกว่า ทำเป็นกินสมุนไพร <laughs> นึกว่าจะเก่ง เมื่อกี้เอออะไรกันอะไรกันทุกคนเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรกันเนี่ยทุกคน ดูอะไรกัน ฮะจะเอาเรื่องจนได้ มดูพี่มาร์คเลย ยุงเริ่มมาเลยนะพวกเธอ พี่มาร์ค ปล่อยมันไปเถอะ มามามาล้างเท้ากันเลยได้ไหมมาล้างเท้ากันได้ละล้างเท้าเข้าบ้านได้ละ อ๋อ โอเค โอเคเตรียมเข้าบ้านนี่กี่โมงแล้วนี่หกโมงแล้วเข้าบ้านกันได้แล้วป่ะ อืมเข้าบ้านได้แล้วป่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเข้ามาเข้าบ้านเร็วเข้ามาให้หมดเร็ว เร็วนาโนน้ำโชคเข้ามา เข้ามาเร็วเร็ว พี่มาร์คมา พี่มาไม่เข้าใช่ไหมโอเค อยู่นอกบ้านโอเคไม่เข้าโอเค เรียกไม่เข้าไม่ต้องลงมา ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาอืมเอาเลยก่อนเลยก่อน เอาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆพี่มาอืมเรียกเข้าไม่ยอมเข้ามา อืมโอเค โอเคนะเดี๋ยวตาจะเคลียร์อาหารแล้ว ทุกคนตอนนี้ผมยืนอยู่หน้ากระจกนะ แต่ผมไม่ได้หันมองคุณซอม ผมจะสังเกตเออผมจะ ลองดูว่าเขามีปฏิกิริยายังไง เหมือนผมกำลังบ่นอยู่คนเดียว เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลย เด็กๆก็ดื้อกันมากซนกันมาก ฉัน พูดอะไรเขาก็ไม่ฟังกัน เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยจังเลย จะมีใคร ให้กำลังใจนะนี่ หืม เนี่ยไม่สน จะมีใครให้กำลังใจมั่งฉันก็ไม่รู้เลยเนี่ยฮะ มีบางคน นอนอยู่เฉยๆ กำลังใจก็ไม่ให้ เนี่ยแอบมอง นางมอง